สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากับบรรยากาศ ที่สว่างค่ะ วันนี้แดดออกค่ะ หลายวันแล้วไม่ได้เจอแดดค่ะเพื่อนๆมีแต่ หิมะแล้วก็ฝน แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเวลาเลยค่ะ หลายวัน เมื่อวานนี้หิมะก็ยังตกอยู่เลยค่ะเพื่อนๆดูวันนี้สิคะ แดดจ้าเลย แดดจ้าเลย <laughs> แต่อากาศหนาวค่ะเพื่อนๆแดดดีแต่ว่าอากาศหนาวอย่าไปหลง แสงแดดนะคะเพื่อนๆออกมาข้างนอกเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ ปวดหัวเลยแหละ <laughs> เพราะว่าลมแรง ลมแรงแล้วลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะเพื่อนๆอากาศหนาว บรรยากาศกำลังเปลี่ยนแปลงค่ะช่วงนี้ ตอนนี้แม่เพ็ญกำลังกำลังจะขับรถไปดูลาดเลาค่ะเพื่อนๆ โอ้วันนี้รถเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆรถเยอะจังเลย พาเพื่อนๆขับรถเล่นค่ะเพื่อนๆชมบรรยากาศที่สวยงาม คนนอร์เวย์นี้ไม่ค่อยจะเจอบรรยากาศแบบนี้หรอกค่ะเพื่อนๆเพราะว่าหน้าหนาวมันยาวหน้าร้อนมันสั้นค่ะเพื่อนๆพอแดดออกปุ๊บ เมื่อกี้เนี่ยคนเต็มเมืองเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงที่แม่เพ็ญเดินออกกำลังกายบ่อยๆค่ะ คนก็ออกมานั่งเล่นตากแดดกันทั้งๆที่แดดยัง ไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆแดดหนาวมากเลยแต่ดูเขาใส่เสื้อผ้าหนาอยู่ค่ะ เขาก็ไม่ได้อาบแดดนะคะเพื่อนๆแต่เพียงแต่ว่าเขามา ตากอากาศค่ะ เพราะว่าตอนนี้ อาบแดดไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวปอดบวมค่ะ <laughs> เออขับรถไปทางไหนดี แม่เพ็ญกำลังคิดค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะไปเลนไหนดีมันไปได้ทั้งสองเลนค่ะ ที่แม่เพ็ญจะมาบอกนั้นก็คือแม่เพ็ญกำลังจะไปดูกระเทียมป่าค่ะเพื่อนๆเห็นแดดมันออกเมื่อวานนี้หิมะเยอะมากเลยเต็มดินเลย ทีนี้แม่เพ็ญก็กะว่าจะอุ้ยลืม ลืมบางสิ่งบางอย่างค่ะเพื่อนๆพูดไปพูดมาลืมรองเท้า เอ๊ะ แม่เพ็ญลืมใส่รองเท้าเป็นรองเท้าเอารองเท้าไว้นั่นนะคะเพื่อนๆรองเท้าเป็นรองเท้ายางนะคะถ้าเป็นรองเท้ายางแล้วมันจะไม่เปียกทีนี้ออกมาได้ไกลแล้วค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็จะขับต่อคือไปดูลาดเลาเฉยๆความจริงก็ถ้าเกิดว่ามีก็จะไปเก็บนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าจะได้เก็บหรือเปล่าเพราะว่ารองเท้าแม่เพ็ญอ่ะ ลืมมามาค่ะ รองเท้าที่ลุยมันเป็นรองเท้าลุยโคลน ลุยดินนะคะเพื่อนเพราะว่าตอนนี้ดินยังไม่แห้ง หิมะเต็มพื้นดินอยู่เมื่อวานแล้ววันนี้ น้ำหิมะก็คงจะละลายนะคะมันคงจะไหลอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนถ้าไม่เก็บก็ไปดูลาดเลาเฉยๆค่ะ ไปดูลาดเลาว่าเป็นยังไงอย่างน้อยแม่เพ็ญก็ได้ไปดูด้วยตาของตัวเองนะคะจะได้บอกเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆน้องๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็รอเก็บกระเทียมป่าอยู่ค่ะ ที่นอร์เวย์นี่มันเกิดสายก็เพราะหิมะก็เพราะความหนาวมันหนาวไม่หยุดนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญดูช่องอื่นเขาเก็บกระเทียมโอ้ยเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วเป็นป่าป่าป่า โตแล้วด้วย <laughs> โตจนแก่จนดอกจะออกแล้วที่นอร์เวย์ยังไม่โผล่เลย นี่นะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็จะพาไปชมบรรยากาศในป่าค่ะ ขับรถชมบรรยากาศไปด้วยเดี๋ยวแม่เพ็ญจะหันกล้องให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะเพื่อนๆ ดีจังเลยหิมะเกลี้ยงเลย หิมะตกทั้งวัน สองสามวันติดกันค่ะเพื่อนๆแต่มาวันนี้หิมะเกลี้ยงค่ะ แต่ตรงไหนที่เขาว่าขนไปกองเอาไว้มันก็ยังมีอยู่ค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องบรรยากาศเรื่องหิมะเรื่องผักค่ะเพื่อนๆโอ้บรรยากาศดีมากเดี๋ยวแม่เพ็ญจะเออแต่ถ้าหันกล้องไปก็จะ มีอะไรน่าชมหรือเปล่า ตอนนี้แม่เพ็ญก็ยังจะไม่คุยเรื่องอะไรทั้งนั้นเพราะว่าแม่แม่เพ็ญจะคุยเรื่อง บรรยากาศดินฟ้าอากาศกับผักเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ แบ่งปันค่ะ ดีใจที่หิมะไปแล้วหิมะไป ดอกไม้มาบรรยากาศมากระเทียมป่าผักป่า เห็ด เริ่มจะมาแล้วค่ะทีนี้เตรียมตัวแล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็หันกล้องให้เพื่อนๆได้ชมค่ะบรรยากาศสวยงามมาก ท้องฟ้าใสเป็นสีครามเลยค่ะเพื่อนๆ หิมะไม่มีเห็นไหมคะ มีเป็นบางจุดข้างทางเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ก็ถึงป่าเก็บกระเทียมแล้วค่ะเพื่อนๆกำลังจะจอดรถค่ะ หิมะยังเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถนนที่จะเข้าป่าไปเก็บกระเทียมนะคะ หิมะยังเต็มอยู่เลย โอ้ ก็คงอีกสองอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ น้ำแข็งก็กำลังจะละลาย น้ำกำลังไหลลงมาจากภูเขาค่ะเพื่อนๆ หิมะยังเต็มอยู่เลย เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาดูลาดเลาใหม่ค่ะ ก็มองเห็นปลายกระเทียมอยู่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามันเก็บยังไม่ได้ ลุยยังไม่ได้ แล้วขึ้นก็ไม่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่ได้เอารองเท้าลุยโคลนมาค่ะ มันมีแต่น้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ น้ำกำลังไหลให้ดูชัดๆเลยค่ะ ไหลจากภูเขาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะมาโอกาสหน้าดีกว่า แต่วันนี้ก็เก็บไม่ได้ค่ะ แต่ก็มียอดเล็กๆโผล่อยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่มันไม่พอที่จะเก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ และอีกอย่างมันอีกอย่างหนึ่งมันมีแต่น้ำ เดี๋ยวต้องรออีกจักสองอาทิตย์ ก็คงจะขึ้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้โห มันเป็นไม่ลุยเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาก็เลยถอยดีกว่า นี่ค่ะ นี่ก็เส้นทางที่มันเป็นขึ้นมา เพิ่งจะปีนขึ้นมาหน่อยๆ จะให้เพื่อนๆได้ชมกระเทียมแรกของปีที่นอร์เวย์ น่าสงสารคนนอร์เวย์มากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเก็บยังไม่ได้ ให้เป็นเห็นยอด เดี๋ยวจะไปถ่ายยอดพอชื่นใจค่ะ ยอดกระเทียม ถ่ายยอดกระเทียมพอชื่นใจค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะยอดกระเทียม <laughs> ขึ้นได้แค่นี้ค่ะ <laughs> ยอดกระเทียม เอ้ย โอ้ยเห็นไหมเพื่อนๆ โอ้ขาวจั๊วเลย แต่ว่ามันเก็บลำบากเลยค่ะ เก็บลำบากคิดว่าจะไม่เก็บแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ไม่แค่นี้เอง ยังไม่เป็นป่า เขาเรียกว่าเบี้ยเนาะ มันเป็นเบี้ยอยู่เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ และน้ำก็แฉะมากเลย ถ้าขึ้นไปบนเขานะคะเพื่อนๆ แฉะมากกว่านี้ ทั้งหิมะ ทั้งน้ำแข็งค่ะ โอ้โห น่าสงสารคนนอร์เวย์ไหมคะเพื่อนๆ คนอื่นเขาเก็บผักเก็บอะไรเรานั่งมองน้ำลายไหล <laughs> น่าสงสารเนาะ เป็นเบี้ยเล็กๆอยู่เลยค่ะได้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆยังไม่ขึ้นพอยังไม่ขึ้นหนาพอ เป็นเบี้ย อันนี้มันจะขึ้นก่อนก่อนที่ข้างบนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ยังเป็น น้ำเป็นขี้โคลนเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ แม่เพ็ญก็จะลุยให้เพื่อนๆได้ชมค่ะเพื่อนๆว่า กระเทียมมันขึ้นได้แค่นี้ค่ะ มันมีแต่น้ำ โอ้โหดูเส้นทางจะให้ลุยไปได้ยังไงคะเพื่อนๆนี่ ดูเส้นทางไปเก็บกระเทียม มีคนเดินมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เห็นรอยเท้า โห เดี๋ยวโอกาสหน้ามาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ วันนี้ก็ได้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ชมตะวันนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะหันไปทางตะวันหันช้าๆเดี๋ยวเวียนหัวค่ะ ดูซิตะวัน น้ำแข็งเริ่มละลายค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้ธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆ ป่ากระเทียมก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีกระเทียมแต่เอาธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆค่ะเพราะว่า น้ำแข็งกำลังละลายค่ะกำลังไหลลงมาจากป่ากระเทียมที่เราจะไปเก็บมาค่ะ ภาพสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดี